สวัสดีครับเด็กๆ สวัสดีครับ อ่าเด็กๆรู้ไหมของเล่นมีอะไรบ้างครับ อ่าน้ำใสมีอะไรลูก
เลโก้ค่ะ
เลโก้เทพอะไรครับ รถอ่าปีเตอร์ของเล่นปีเตอร์อะไร
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาอ่าสติ๊ก
หุ่นยนต์
อ่า มามีโนมาโอนาโมนา อะไรนะครับดังๆ โอ้รถไฟ นะครับโอ้โหเยอะแยะเลย อ่าเด็กๆรู้ไหมเราประดิษฐ์ของเล่นใช้เองนะครับวันนั้นเด็กๆได้เตรียมของเล่นของตัวเองมาจากบ้าน เพื่อนๆเห็นแล้วเป็นไงครับ ชอบไหม ชอบนะครับเอาของเล่นมาให้เพื่อนๆดูแล้วเราประดิษฐ์ของเล่นใช้เองเป็นยังไงครับ สนุกแล้วเป็นไงอีกมีใครจะตอบคุณหนุ่มเป็นไงอีก เตอร์ เป็นไงประดิษฐ์ของเล่นใช้เอง อ่าสติ๊กถ้าเราประดิษฐ์ของเล่นใช้เองคืออะไร ประหยัดเออเห็นไหมปรบมือสติ๊กหน่อยประหยัดด้วยนะครับโมนาเป็นไง ประหยัดด้วยนะครับแล้วประดิษฐ์ของเล่นใช้เองสนุกไหม สนุกนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับครูหนุ่มจะมีนิทานมาให้มาเล่าให้พวกเราฟังอยากฟังไหมครับ ครับก่อนจะฟังครูหนุ่มเล่านิทาน ทุกคนต้องทำไงข้อแรกทำไงครับ ห้ามคุยกันข้อที่สองอะไรเอ่ยลูกต้องทำไงอีกครับไม่คุยกันแล้วนั่งเงียบมีสมาธิในการฟังนิทานนะครับอยากฟังครูหนุ่มฟังเล่านิทานหรือยังครับ อยากแล้วถ้างั้นทุกคนก็ต้องตั้งใจฟังนะครับวันนี้ครูหนุ่มมีนิทานเรื่อง คินคินรู้เล่นรู้เก็บนะครับ อ่าเรามาฟังนิทานนะครับ วันนี้วันหยุดแสนสุขคินคินรีบลุก ตื่นเช้าสดใสคินคินนัดกับซาเซน ชวนกันมาเล่นที่บ้าน ตอนสาย ติ้งนอง เสียงหน่องก็ดังขึ้นได้ยินเสียงกิ่งคินคินวิ่งไปเปิดประตูให้ซาเซนและจูงมือซาเซนไปเล่นของเล่นที่เตรียมไว้ เอ้ย เราไปเล่นของเล่นกันดีกว่า ซาซินกับคินคินกับซาเซนก็เดินไปเล่นของเล่น ที่ในห้อง ว้าว ของเล่น กว้างกว้างห้องของเล่นกว้างกว้างเล่นของเล่นทุกอย่างจัดเรียงเรียบร้อยนั่งเล่นกัน สักพัก ซาเซนเนาะ ก็อยากไปเล่น บล็อกไม้ต่อ โอ้โหของเล่นเยอะแยะเลยมีทั้งรถไฟ และมีทั้งกล่องบล็อกด้วย ทั้งสองก็พากันเล่นอย่างสนุกสนาน พอสักพักคินคินลังเลนั่งมองจะเก็บใส่กล่องหรือวางทิ้งไว้ เอ๊ะจะทำยังไงนะ เอานะวางทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวแป๊บเดียว เล่นก่อนแล้วค่อยมาเก็บก็ได้ กล่องบล็อกก็ถูกวางเรียงรายทิ้งไว้ที่เดิมเล่นกระจัดกระจาย พอเล่นบล็อกซาเซนก็เกิดอยากเล่นจิ๊กซอว์ต่อ คินคินเราไปเล่น จิ๊กซอว์กันต่อดีกว่าคินคินลังเล รอบสองว่าจะเก็บใส่กล่องหรือว่าวางทิ้งไว้ เอาหน้า วางไว้แป๊บเดียว เล่นก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้ไม่เป็นไรมั้ง เล่นจิ๊กซอว์เสร็จลืมสนิทคินคินคิดคิด แต่จะเล่นต่อไป พอเล่นจิ๊กซอว์อย่างเพลิดเพลิน เล่นตุ๊กตาและดนตรีวาดภาพระบายสีต่อรางรถไฟแล้วก็ไม่เก็บข้าวที่ของเล่นที่มีกระจัดกระจาย ว้าสนุกจังเลย มีของเล่นเยอะแยะเลย คินคินกับซาเซน อยากเล่นหุ่นยนต์อยู่ไหนอยู่ไหน ช่วยกัน ค้นหากระจัดกระจาย ห้องรกเกินกว่าจะหาเจอเอ๊ะหุ่นยนต์หาเราหายไปไหนนะซาเซนหาหุ่นยนต์ไม่เจอเพราะของเล่นกระจัดกระจายเต็มห้องเลย เซนเซน หาหุ่นยนต์เท่าไหร่ก็ไม่เจอ โครมเสียงดังโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บคินคินล้ม จ้ำเบ้าเผลอไปเหยียบเอารถที่วางไว้คินคินร้องโอ้ยแม่จ๋าช่วยคินคินด้วยเจ็บก้นจังเลยแถมหุ่นยนต์ก็หาย เจ็บตูดโอ้ยเจ็บก้นจังเลย
เรื่องนี้โคตรตลก
แม่ปลอบแม่เข้าใจนะ หนูคินคิน หนูอยากจะเล่นของเล่นมากมายเก็บคืนที่เมื่อเล่นเสร็จไม่เกิดอุบัติเหตุ ของเล่นก็ไม่หายด้วยเข้าใจไหมลูก ทั้งคินคินและซาเซนช่วยกันเก็บของเล่นคืนเข้าที่ไว้โอ้เจอแล้วหุ่นยนต์นี่ไงหาตั้งนานเจอแล้วเย้ นิทานเรื่องนี้ก็จบลง เป็นไงบ้างครับนักเรียน
สนุ
สนุกนะครับ
ก
อ่า
ยี่เลย
ถ้าเราไม่เก็บของเล่นมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ ในนิทาน
สะดุด
สะดุดล้ม เห็นไหมครับ แล้วเป็นไง
เจ็บตูด
เจ็บเออ เห็นไหม ถ้าเราเก็บของเล่นเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไง
แล้วก็
เอามาเล่นแบบง่ายไหม
ก็ง่าย
ง่ายนะครับ หาของง่ายไหม เวลาคินคินหาหุ่นยนต์ที่หายไป ถ้าเราเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อย หาเจอง่ายไหมครับ
ง่า
ง่าย
ย
นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วหลังเล่นของเล่นเสร็จทุกคนต้องทำไงครับ
เก็บ
เก็บนะครับ
ถ้าใครไม่เก็บเดี๋ยวก็สะดุด
อ่า ถูกต้องนะครับ ถ้าใครไม่เก็บเดี๋ยวก็สะดุดล้ม เพราะฉะนั้นหลังเล่นของเล่นทุกครั้งเราต้องทำไง
เก็บเก็บ
เก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า วันนี้ ทุกคนตั้งใจฟังแล้วก็เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่า เด็กๆ วันนี้ครูหนุ่มมีกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์นะครับ สามกิจกรรมให้เราเลือกทำนะครับ กิจกรรมแรกคือวาดภาพระบายสี กิจกรรมที่สองก็คือเป่าสี กิจกรรมที่สามคือประดิษฐ์ จากใบไม้นะครับ งานประดิษฐ์จากใบไม้ ซึ่งวันนี้ครูหนุ่มจะให้เราเลือกกิจกรรมตามที่เราชอบนะครับ แล้วก็ นั่งทำตามกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกจะเป็นเป่าสี กลุ่มที่สองจะเป็นประดิษฐ์ภาพประดิษฐ์จากใบไม้ แล้วก็กลุ่มที่สามก็คือวาดภาพระบายสีอ่านะครับ คนแรกมิน เอาอะไรดีคะ อ่าโอเค ไปนั่งรอตรงนั้นก่อนนะครับอ่าเท
ไม่ใช่เท
เทพนะครับ เทพอ่ามา
นี่
อ่าเปียโน
นี่เป็นสีขาว
อ่าโบเลือกอะไรคะ โอเค
โอ้ยวิ่งแล้วเป็นหนา
โมนา มานี อ้าวน้ำใส
ถ้าบอกเลยเนี่ย
อ่าปีเตอร์ ปีเตอร์ โอเคตอนนี้ทุกคนเลือกแล้วใช่ไหมครับ อ่ากลุ่มแรก เป่าสีใครบ้างยกมือโอ้โหเป่าสีกลุ่มที่สองประดิษฐ์ภาพ โอเคกลุ่มที่สาม วาดภาพระบายสีนะครับอ่าเป่าสีก็จะมีแม่สีให้นะครับเดี๋ยวเรา ทำเลยนะครับเริ่มทำเลยเป่าสี แล้วก็
จะบอก
ประดิษฐ์ภาพจาก
เอาใครจะเอาตัวเล็ก
ประดิษฐ์ นะครับงานประดิษฐ์จากใบไม้ นะครับมีใบไม้ให้
ก็เลยช่วยทำเอง
อ่าโอเค กรรไกร อ่านั่งเลยลูกเดี๋ยวครูยกให้เองค่ะเก่งมากเลย
โอ้คุณหนุ่มมันยังเหลืออยู่กลางเนี่ย
ค่ะไม่เป็นไรอ่า ต่อไปวาดภาพระบายสีนะครับวาดภาพระบายสีก็จะมีสีดินสอนะครับ นะครับอ่าให้ทุกคน อ่านี่เลยอ่าให้ทุกคนเริ่ม
ฉันใช้ในนี้ได้เลยฉันใช้อันนี้
เริ่มทำเลยครับ
เราต้องเปิดก่อน
โอเคนะครับ วาดภาพระบายสี อ่าเริ่มทำเลยนะครับ
ฉันจะใช้สีกับฉัน ของฉันเป็นอันนี้กับอันนี้กับอันนี้ สีเหลือง สีเหลืองรู้ไหมฉันจะเอาไปวาด คุณหนุ่มแต่มันจะไม่ได้ลูกป่ะ
ปิดเลย
ไม่ได้เอาลูกนั้นนี่กะ
อ่าทุกคนเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้ว
อ่าถ้างั้นเสร็จแล้วให้ทุกคนเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย
โอ้
เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ
ร้อน เก็บเก็บให้ลูก
ไม่ต้องเล่นแล้วเก็บอุปกรณ์เลยแล้วเดี๋ยวนะครับ เอาไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวครูหนุ่มจะให้เรามานำเสนอชิ้นผลงานของตัวเองนะครับ พร้อมหรือยัง เอาอุปกรณ์วางบนโต๊ะนั่นแหละค่ะวางบนโต๊ะเดี๋ยวเราจะให้เรามานำเสนอชิ้นงานของตัวเองให้กับเพื่อนๆนะครับคนแรกใครจะมาเอ่ยน้ำใสเอาปรบมือให้น้ำใสหน่อยเก่งมากดูซิน้ำใสทำอะไรให้เพื่อนดูสิคะ โอ้ยสวยมากเลยทำอะไรครับ กระต่ายโอ้โหสวยไหมเพื่อนๆกระต่ายทำอะไรลูก
สว ย
กระโดดอ่าปรบมือให้น้ำใสหน่อยอ่าคนต่อไป คนต่อไป โมนา โมนาทำอะไรครับ ผีเสื้อสวยไหมผีเสื้อสวยไหมครับ
สวย
ผีเสื้อทำอะไรเอ่ย บินโอ้ยผีเสื้อบินตอมดอกไม้ตอนเช้านะครับอ่าตบมือให้โมนาหน่อยอ่าคนต่อไป
นา
ใครครับใครจะนำเสนออานาโน เปียโน ปรบมือให้เปียโนหน่อยน้ำใสปรบมือให้เปียโนหน่อยเร็วอ้าว บอกเพื่อนซิเปียโน วาดภาพระบายสีอะไรอ่าดูซิให้เพื่อนดูอ่าเล่าให้เพื่อนฮะ นกอะไรอีกลูก ต้นมะพร้าวแล้วมีอะไรอีกลูก บ้านโอ้โหบ้านสวยเลยบ้านสีอะไรเอ่ยเพื่อนๆสีเหลือง
สีเหลือง
อันนี้บ้านของใครครับ บ้านของเปียโนเองโอ้สวยมากเลยอ่ะปรบมือให้เปียโนหน่อย อ่าคนต่อไปเทพมานำเสนอหน่อยเทพ
สวยอ่ะเจอสติแม่น้ำเหรอ
เทพมานำเสนอให้เพื่อนๆหน่อยซิว่าเป่าสีอะไรลูก
โอเค
ทำอะไรอ่าเพื่อนๆหันมาทางนี้ หันมาทางนี้ดูซิเทพเป่าสีสวยมากเลย
มือเลยมันเหมือนมือเลย
อ้าวทำอะไรรูปอะไรบอกเพื่อนสิครับ เป่าสีรูปอะไรลูก รูปอะไรเอ่ยเนี่ย
คุณมันคล้ายๆกับ
รูปมือโอ้โหมือ มือมีหลายมือเลยใช่ไหมครับโอ้สวยมากอ่ะปรบมือให้เทพหน่อยอ่าทุกคนนะครับ
ปีเตอร์ด้วยอ่ะ
ทุกคนทำงานศิลปะได้งดงามมากเลยอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากนะครับ
ปีเตอร์ล่ะปีเตอร์ใช่